ทำไมหมอถึงผิวขาว ผิวดี เดี๋ยว อี พี นี้ผมเล่าให้ฟังครับ สำหรับท่านไหนที่มีปัญหากลิ่นเหม็นอับบริเวณอวัยวะเพศ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะครับ อายอาย เวลาถอดชุดชั้นใน ถอดกางเกง ถอดเสื้อผ้าออกมา จะซักก็อายเขา ลองรับประทานอาหารเสริมกูดกัดดู แล้วคุณจะแปลกใจกับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นครับ สั่งซื้อได้ทาง ไลน์ ไอ ดี at Wellness Hub เชื่อว่าใครหลายคนนะครับ เวลาไปโรงพยาบาลหรือบางทีเห็นคนรู้จักรอบข้างเนี่ยที่เป็นหมอนะ เอ๊ะ ทำไมเขาถึงได้ผิวดีจังเลย ทำไมเขาถึงได้ผิวขาวจังเลย ก็เกิดข้อสงสัยขึ้นมาว่า เอ๊ะ มันมีปัจจัยอะไรบ้างนะ ที่ทำให้เขาดูดี ผิวดี ผิวขาวอย่างนั้น เพื่อเราจะไปทำตามบ้าง อ่ะ ทีนี้เรามาดูกันบ้างนะครับว่าเหตุผลอะไร ผมสรุปมาให้ฟังละ มีทั้งหมด หก ห้า ข้อนะครับ เราจะได้เอาไปปรับใช้ ไปดูก่อนว่าเนี่ยที่เราเห็นด้วยตาเนี่ย หมอ พวกที่เห็นเราเห็นเห็นเนี่ย แล้วเราเกิดเป็นแรงบันดาลใจขึ้นมาเนี่ย มีอะไรบ้างนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ก็คือแสงแดด แสงแดดเนี่ยเป็นปัจจัยภายนอกที่ส่งผลต่อผิวอะครับ ต่อความเสื่อมชรา ต่อรอยเหี่ยวย่น ต่อรอยหมองคล้ำ ต่อฝ้า ต่อกระ ต่ออะไรต่างๆ ที่เกี่ยวกับความแก่ทางผิวอะที่เราเห็นนะครับ ถามว่าคนที่ทำงานอยู่ในออฟฟิศ คนที่ทำงานอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ย ก็จะมีโอกาสที่จะได้รับแสงแดดเนี่ยน้อยกว่าคนที่ทำงาน outdoor คนที่ต้องขับรถ คนที่ต้องขี่มอเตอร์ไซค์ คนที่ต้องเอ่อเป็นเซลล์ที่ต้องขับรถตระเวนไปตามที่ต่างๆ อย่างเงี้ย ถูกไหมฮะ ถามว่ามันมีปัจจัยเห็นผลขนาดนั้นเลยเหรอ ลองนึกภาพดูนะ รถสองคันนะครับ รุ่นเดียวกัน สีเดียวกันเด๊ะเลยนะ คันนึงจอดตากแดด อีกคันนึงนะครับ ท่องสร้างห้องแอร์อย่างดีนะ ให้อยู่ เป็นไงครับ ส่งผลไหม ผ่านมาปีนึง ผ่านมาเดือนนึง ผ่านมาสิบปี มันก็เห็นผลแตกต่างกัน แสงแดดเนี่ย ทั้ง A ยู วี เอ ยู วี บี ยู วี ซี มันส่งผลต่อความเสื่อมชรา ความแก่ของผิวนั่นเอง ข้อที่สองนะครับ ก็คือความเครียด ความเครียดเนี่ยส่งผลต่อ เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นปัจจัยภายในที่ส่งผลต่อ เอ่ ต่อความเสื่อมชราของผิวอะนะครับไอ้ปัจจัยภายนอกคือเรื่องแสงแดดใช่ไหมปัจจัยภายในเนี่ยก็คือเรื่องความเครียดอันนี้ยกตัวอย่างอันหนึ่งนะ ถามว่ามันจะเป็นเป็นทั้งหมดเลยไหมมันก็ไม่ทั้งหมดหรอกแต่คุณยังไม่ต้องเชื่อผมก็ได้คุณลองสังเกตดูนะ ว่าถ้าสมมติ คุณลองไปโรงพยาบาลเอกชนอ่าและคุณลองไปโรงพยาบาลรัฐบาล แล้วโรงพยาบาลเอกชนโรงเอกชนเนี่ยก็ไปหลายๆแบบนะเอกชนแบบ เกรดนี้หน่อยเกรดนี้หน่อยเกรดนี้หน่อยรัฐบาลเกรดนี้หน่อยเกรดนี้หน่อยเกรดนี้หน่อยคือเราไม่ได้ดูถูกเรื่องอาชีพกันนะไปดูความเป็นจริงว่าสมมุติว่า เอ่อหมอที่ทำงาน มี เอ่อความเครียดเยอะๆความรับผิดชอบเยอะๆนะโรงพยาบาลเอกชนโรงพยาบาลรัฐบาลเนี่ยมันแตกต่างกันไหม อ่ะนะครับเห็นไหมว่ามันนึกภาพออกใช่ไหมว่ามันแตกต่างกันขนาดไหน แม้กระทั่ง แผนก ประเภทที่เขาทำ ก็ส่งผลนะ สมมติ แผนกที่ต้องดูแลคิด วิเคราะห์รับผิดชอบ อันมีความเข้มข้นในเนื้องานสูง กับอีกอันหนึ่งที่เป็นตัวแปรก็คือปริมาณนะ quality สองอย่างเนี่ย ความเข้มข้นของงานของของของงานที่ต้องวิเคราะห์ต้องดูแลคนไข้ต้องรักษาคนไข้กับอีกอันหนึ่งคือ ปริมาณนะนึกภาพไม่ออกใช่ไหมครับผมยกตัวอย่างสมมติ บางทีอ่ะ เจอคนไข้มันอาจจะไม่ได้ยุ่งยากมากหรอกอาจจะ เอ่อ pattern ก็คล้ายๆกันนะครับไม่ต้องเปิดตำราไม่ต้องปรึกษาไม่ต้อง consult ไม่ต้องติดต่อแผนกอื่นเยอะนะแต่ประประเด็นคือโอ้โหวันหนึ่งสมมติเล่นๆนะ หนึ่งพัน คนโรงพยาบาลรัฐบาลเงี้ย หนึ่งพัน คนโอ้ บางทีไปนั่งใกล้ๆหมอเห็นหมอ ผมงอกเลยนะครับอันนี้ดูดูเอ๊ะอายุน้อยกว่าเรานะเป็นผมงอกเลย เพราะว่างานเนื้องานอาจจะไม่ได้มีความเข้มข้นเยอะแต่มันมีปริมาณเยอะกับอีกอันนึง ปริมาณอาจจะไม่เยอะวันนี้คนไข้แค่สองเคสเท่านั้นแหละโอ้โหแต่เคสหนักๆทั้งนั้นเลย เครียดความรับผิดชอบสูงมันเกี่ยวกับความเป็นความตาย อะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหม บางที อย่างบางแผนกอะลองไปถ้าเกิดมีใครมีเพื่อนเป็นหมอเนี่ยลองไปดูว่า ถ้าเป็นเอ่อเขาเรียกนะหมอเมดอะ อายุรกรรมเนี่ยโอ้โห เหนื่อยนะโคตรเหนื่อยบางทีผมอะไม่เจอไม่เจอเพื่อนเอ่อ เนี่ยหมอเมดเนี่ย ผ่านมาแค่ปีนึงเฮ้ย ทำไมดูเปลี่ยนไปเยอะขนาดเนี้ยผมงอกก็เยอะขึ้นอย่างเงี้ยบางคนสวิตช์นะครับจากตอนแรกเป็นหมอเป็นหมอ อี อาร์ ที่ต้อง กระเลงกระเตงกุเตงอ่ะออกไปข้างนอกไปไปแบบไปบู๊หน่อย พออายุเริ่มเยอะขึ้นหรือบางทีอาจจะเริ่มเปลี่ยนสายงานไปนั่งออฟฟิศไปทำงานด้าน wellness อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมี ความเครียดที่มันลดลงอาจจะมีปริมาณคนไข้ที่ลดลงอย่างเงี้ยเห็นไหมทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันส่งผลหมดเลย เหตุผลข้อที่สามนะครับก็คือ ความรู้นะครับ เราต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่าหมอเนี่ยมีความรู้ในการดูแล ในการ รักษา แต่อาจจะไม่ทั้งหมดนะบางคนก็มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านนั้นบางคนเพิ่งจบมาใหม่ๆก็เป็นแบบ general ทั่วๆไปก่อน บางคน เอ่อเฉพาะทางด้านนี้เลยอย่างนี้ครับแต่โดยทั่วๆไปเขามีความรู้มากกว่า คนที่ไม่ได้เรียนทางวิทยาศาสตร์โดยเฉพาะวิทยาศาสตร์ทางด้านการแพทย์อยู่แล้ว แล้วก็ข้อที่อ่ะเดี๋ยวนะ เมื่อกี้ข้ามนิดนึงข้อที่สามเนี่ยถามว่ามีความรู้เนี่ยเป็นทั้งหมดไหมไม่ใช่นะ มีความรู้แต่อาจจะไม่ทำก็ได้รู้แต่ทำไม่ได้ตัวเองทำไม่ได้ก็เยอะนะ เพราะบางทีเนี่ยหมอเองที่บางคนก็สูบบุหรี่นะบางคนก็ ปาร์ตี้เยอะเหมือนกันนะเห็นไหมครับคือความรู้เนี่ยเป็นปัจจัยหนึ่งแต่ไม่ใช่ทั้งหมดทำอยู่ที่ว่าทำได้หรือทำไม่ได้ เหมือนกับ เขาเรียกอะไรอะรู้ดีชั่วรู้หมดแต่ทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยควบคุมตัวเองไม่ได้ นะครับข้อที่สี่นะครับ ก็คือกำลังทรัพย์ทุนทรัพย์กำลังเงินเขามีเยอะนะฮะต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าอาชีพ ที่เป็นเฉพาะทางอย่างหมอเนี่ย ก็มีรายได้สูง ความรู้เนี่ยบางทีไม่มี กำลังอ่ะบางทีเราเห็นนะ เอาเปรียบเทียบง่ายๆเลย คนส่วนใหญ่รู้ใช่ไหมว่ารถ เบนซ์ บี เอ็ม ดับเบิลยู มันดีใช่ไหม ใครๆก็อยากขับ ใช่ไหมแต่ประเด็นคือมันไม่มีตังค์กำลังมันไม่ถึงอ่ะ บางทีมีความรู้อยากจะซื้ออันนู้นมากินอยากจะบำรุงตัวนี้อยากจะฉีดตัวนั้นอยากจะทำอันนั้นไอ้การนี่นี่นี่นั่น แต่มันไม่มีเงินมันกำลังเงินไม่ถึงนะครับก็ต้ององค์ประกอบ หลายๆอย่างมาด้วยกัน แล้วก็อย่างสุดท้ายข้อสุดท้ายนะครับก็คือ หนีไม่พ้นเลยอายุนะต่อให้สมมุตินะ เอ่อ ดูแลตัวเองยังไงดีเนี่ย มันก็ต้องเสื่อมไปตามอายุคุณไปดูหมอที่อายุเยอะๆขึ้นมาหน่อยเขาก็เสื่อมไปแหละเพียงแต่ว่าเขาอาจจะ ดูอ่อนกว่าวัยอ่ะ อาจจะเป็นวัยห้าสิบที่ดูเหมือนสี่สิบ อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขา เอ่อ เขาเรียกอะไรนะชะลอความเสื่อมมาตั้งแต่ตอนอายุสามสิบนะครับแต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะบางคนคุณอาจจะไปสังเกตโรงพยาบาล รัฐบาล ที่แบบเคสเยอะๆบางทีก็โอ้โห ไม่ต้องถึงอายุเยอะหรอกอายุกลางๆก็ดูแบบไปไกลแล้วนะเพราะว่าความรับผิดชอบสูงต้องดูคนไข้เยอะความเครียดเยอะ ถึงแม้จะมีความรู้ในการดูแลตัวเองยังไงแต่ ด้วยภาระหน้าที่ที่มันทำไม่ได้มีกำลังทรัพย์ ยังไงมันก็มันก็คือองค์รวมอ่ะมันมีปัจจัยเหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเสาแท่งนี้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 มันรวมประกอบขึ้นมาเป็นบ้านมันต้องมีสี่เสา ใช่ไหมครับองค์ประกอบมันต้องหลายๆอย่างรวมๆกัน อ่ะทีนี้ก็ลองเอาไปดูไว้ไปปรับใช้ดูซิ ว่าถ้าเราเป็นคนธรรมดาอยากจะมีผิวสวยผิวขาวผิวดี เหมือนหมอเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้างอ่ะสรุปสั้นๆนะครับก็ต้องพยายามเห็นไหมครับอย่างแรกก็คือ แสงแดด ขนาดรถเราอ่ะเรายังเอาไปเคลือบเลยบางคนเคลือบแก้วถูกไหมบางคนไปแรปถูกไหมครับและไม่พอมาจอดในร่มจอดไม่ร่มไม่พอบางคนรักรถมากทำสร้างห้องแอร์เปิดเลยนะครับเราก็คือทาครีมกันแดด แล้วก็ทานอาหารเสริมแอสตาแซนทินอย่างเงี้ยที่เข้าไปช่วยปกป้องผิวเรา อันที่สองก็คือความเครียดบริหารความเครียดให้มันเหมาะสมอันที่สามก็คือคุณก็ต้องหาความรู้ในการดูแลตัวเองถ้าคุณไม่รู้คุณก็ต้องไปปรึกษาคนที่เขารู้ อย่างที่สี่อันนี้มันมันไม่ได้มันแล้วแต่คน ต้องยอมรับนะคนมีกำลังเขามีมีเงินน่ะ เขาไปหาหมอไปมีปรึกษาไปซื้ออาหารเสริมไปทำอะไรต่างๆที่มันดีๆมันก็ดูดีกว่าอยู่แล้ว แล้วก็อย่างสุดท้ายก็คืออายุ ถึงแม้เราจะพยายามพยายามยังไงมันคือการชะลอแหละ มันก็อาจจะได้แค่สมวัยหรือดูอ่อนกว่าวัย นะครับ อ่ะสำหรับท่านไหนนะครับที่ดูแล้วชอบรู้สึกว่าเป็นประโยชน์ก็กดไลค์ ถ้ารู้สึกว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับคนอื่นรอบข้างก็กดแชร์ ถ้าคุณมีเป้าหมายเดียวกันนะครับอยากดูแลสุขภาพแบบองค์รวมอยากหุ่นดีอยากชะลอวัยอยากห่างไกลโรคก็กดติดตาม ถ้าไม่อยากพลาดเนื้อหาดีๆก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ